คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสิมาขอโศกอยู่ที่ อันใดก็ครับปู่อยู่หม่องนี้คุณพ่อ อันนี้ก็เอิ้นมาหม่องหยังวะครับสถานที่หม่องนี้ไหมครับ
พ่อปู่เอิ้น
พ่อปู่
เฮ็ดให้พ่อปู่
อืม
แต่เจ้าว่าคนนี้ยังมาใส่เต็มอยู่นี่
อืม ประวัติความเป็นมาของพ่อปู่อยู่นี่เป็นจังไดเนาะครับผม
แล้วก็ดีขึ้นแล้ว พ่อปู่ นับถือเจ้าคู่มือแล้วเลี้ยงคู่ปี หมดเวลามาเลี้ยง
มาเลี้ยงมาเซ็น
เออเซ็นคู่ปีละคันปีใดบ่ได้ชาวบ้านบ่ได้เซ็นนำจังซี่กัน ได้เลี้ยงสองเที่ยพุ่นแล้ว
โอ้
เซ็นสองเที่ยที่ปีหนึ่ง ชุดหมกเบเป็นพยาบาล
เป็นเอิ้น
ว่าสิซอยสิซอยบ่ซอย
เอิ้นพ่อปู่หยังก่อครับเธอชื่อเพิ่นนี่ดอนนี่หม่องนี้
โอ้ยมันเอิ้นชื่อมันหน้าว่าหยังบุ
อืม
ทหารเอกเขาตายหั่นฝังอันนั้นเจ็บถือขุมเบิ่น
เกือบถึกผมเพิ่นอยู่อยู่ไสอยู่หม่องหนองน้ำนี่ติ
เออพุ่นทางข้างพุ่น
อืม ประวัติความเป็นมาของปราสาทโนนโนนเมืองเก่านี่โนนเมืองอันนี้โนนดอนดูเลยเนาะ
เออ เออเออ
ดอนดู
ทหารเอก ตายสมัยสงครามครั้งแรก
อืม
มาตายอยู่นี่
มาตายอยู่หม่องปราสาทหม่องนี้
เออมาตายอยู่นี่
ครับพอคือหูครับผมฮึได้จังไดครับ
เขามาฝังอยู่นี่
เขาเว้าให้ฟังบ่คือจังได
คน คนเขาจำอยู่ตลาดแต่เขาคนเขาจำเท่าแม่น้อยนะ
พอจำอยู่วัดศรีสาแลดนั่นติ
เออ เราแม่คู่ตุ้มนี่
ครับ
สอนอยู่บรรจันทร์
ครับ
เราหูหอดซื้อหอดหยังมัดตัวไม่นั่งท่าเล่นออกเล่นนี่ขึ้นมาเล่นน้ำ โอ้ย
อืม
เห็นผู้งามเดินมันจะเอาไปน้ำน้องสาวมัน
ครับ แต่กี้พอว่าหม่องนี้หมู่เจ้าที่เจ้าทางเว้าง่ายก็หมู่ผีแหล้วเนาะเคยมาเคยมาหาพ่อบ่ครับสมัยแต่พ่อมาอยู่ใหม่ๆแต่กี้
อืม โอ้ยมาตีกันคู่มือไปแล้ว
ตีกันซุมื้อ
เออ
ตีกันแบบใดหมายถึงเข้าฝันหรือว่าเห็นเป็นโต
มันละมันไล่หนีไล่หยังหมดแล้วมาให้เฮาก็ตีกันที่บ้าน
ครับ
แต่ว่าสู่เฮาบ่ได้จักเที่ย สู่บ่ได้จักเที่ยหัวแตกหัวแตนไปไหน
อืม
มาได้แล้วมันก็จะปืนยิงมึงก็น่าว่าจะอวดเพิ่นมีปืนหนีเฮาว่าซั่น ก็พากันหนี
ไผหนีครับผี
ผีหนี
โอ้
เพิ่นมีปืนแต่ว่าซั่นหนีเฮาว่าซั่น
ผีอยู่ไสน้อ
นี่แล้วนี่แหละก็บ้านเขาบ้านหนึ่งคือกันเนาะนี่เนาะมาญาติเขาอยู่อยู่นี่
โอ้
เขาไล่หนีก็บ่หนีหน้าด้านหน้ามึนมันว่า
เออผีนะเว้า
เออ
โอ้
กระตากระตาห่างห่างปากเหียนเหียนบักโจกเหียนมีดเหียนให้เขามาสร้างมาแปลงมันว่าที่ก็ที่หน่อยๆยังไม่ญาติอยู่อีกอยู่มันเลย
อ๋อ
ผีน่ะเว้า
เออยังมาญาติอยู่อยู่เลยนะ
เดี๋ยวนี้เด้เป็นจั่งใดมีมาแน่บ่
บ่บ่มีถือกันหมด
ถือกันเป็นพี่น้องกันฮักแพงกันแล้ว
เออเออหักแพงกันเบิ่งยังกัน
มีแต่เฝ้ามีแต่แนม
มีแต่เผาแต่แนบซื่อ
มีแต่ซอยกันรักษาวัดนี่เนาะ
อืม
แต่ภูมิหม้องนี้แห้งเลยเนาะพ่อเนาะ
แต่โกกไม้โกกไม้น้ำมูนี่ฟันได้ผู้เดียวผู้อื่นฟันบ่ได้
กกไม้น้ำปลาซ่านี่
เออมีแนวเป็นหลด
โอ้คันผู้ใดไปจับไปบายไปต้องนี่แม่นมีแนวเป็นโหลดก็เป็นมาเป็นงาเป็นฟืนล้นเด้พอ
เออ เออเพิ่นบอกจังซั่น
คันเป็นฟืนเป็นที่เพิ่นหักเด้นั่น
เออเพิ่นตายไม่ตายบ่เป็นหยัง
แต่อย่าไปตัดไปฟันของเพิ่น
เออเออต้นเป็นนี่เอาได้
โอ้ต้นเป็นห้ามตัด
ต้นเป็นห้ามตัดต้น
ตัดได้ห้ามเอาออก
ต้นตายมูมันล้มมันหยังคอยเก็บเอา
ติ โอ้เคยมีคนแบบเข้ามาแล้วก็มาลักมาหยังไปตัดไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังบ่พอสมัยตะกี้
อืม มี มีคือกัน
แล้วก็มีคนเป็นหยังบ่
มีมีอยู่ ยังหมดเตี้ยบอกมาบวชนี่บอกว่าจะทางหลายจะทางหลาย บ่เสียอะไรล่มใส่จังสีแล้วคันมันถึกจังสีตายนี่
ยืนล้มทั้งยืนเลยบ่ปู่
อืม
เออล่ม นาในเลิกวุ่นแล้วนี่แตกหมดหัวไหลนี่ เป็นที่ได้นี่
อ๋อ
ปุ่นอยู่หน้ากุฏนั่นแล้วหลวงพ่อแก่อยู่นี่
อืม คล้ายๆกับว่ามีแนวสุกเลยนะปู่เนาะ
โอ้ยพี่ตีเนาะนั่นกูหักว่าตัวพี่ตีแล้วมึงว่าท่าน
ครับมื้อนี้ก็สิให้พ่อทำพิธีขอเนาะมื้อนี้นะครับถอนอยู่นี่ครับ
เออ
อ่า
กูก็ถูก
ครับผม สิให้จุดธูปเสียงทายเด้อครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้นะครับผมนะครับ
เรื่องได้เอา
ตัวเลขสิเป็นตัวใดจังได
ไอ้เขาถือรถเขาซื้อหัวหมูมาเลี้ยงมัน
ครับผม
บ่เลี้ยงดอกเราให้ไก่โจร
เป็นเป็นเป็นปู่อิหยังเกาะชื่อปู่อิหยังเกาะ
เอาว่า ปูโอ้ยซื้อเราซื้อหน้าว่าอย่างดอก อากาศ
เป็นเพิ่นเป็นทหารบ่
เออเป็นทหารอากาศเอก
เป็น เป็นทหารเก่าสมัยเก่าสม
เออสมัยเก่า นี่เราก็เราแก่นึง ที่โขมีนักเลงกัน
เป็นผีเป็น เป็นผีนักเลง
เออหมู่นักเลงคือกันหมู่ขี่โขจังบ้านเฮาเด็กน้อยบ้านเฮาแหละ โอ้ลมเอ้ย
ผู้ชมนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมปู่ฤาษีนะครับเฝ้าปราสาทสิมาขอโชคอยู่ที่ ดอนปูตาเนาะเป็นดอนปูตานะครับผมมองนี้นะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับโดยการจุดธูปเสียงไทายนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อนะครับผม
เอ้ย
ครับผมนี่คือการทำพิธีขอโชคจากปู่ฤาษี
หลานขอ นี่จักนี่แน่ จักงวดแน่
โดยการที่เฮาจุดธูปเสี่ยงทายเอานะครับเนาะ
เอา เบิ่งดอกตูบเฮาเด้อนี่
จุดธูปเสี่ยงทายขอตัวเลข
จุดเสียงไทยมัน
ครับผมจากปู่
เขียนหน่อยก็จุดแล้ว
มาเทียนเทียนตัวนี้ปู
มอด อย่าปากอย่าปากสู้อย่าปาก
ผมรอสักตอนนี้ฤาษีเพิ่นจุดธูปอยู่ครับ
ก็ได้ทางคูเมื่อตะโล ให้มันเหนียวๆนะพอปูมันจะออกเป็นยังไงนั่น บังลมไว้ ซอยกัน
เออแม่นๆเด้อพ่อปู่เอ้ยโปรดลูกโปรดหลานเด้อ ลูกหลานขอเพิ่งใบบุญบารมีผู้หูแก่งตาใสผู้หูแก้วตาทิพย์ อันใดกันสิบบ้านซาหาบ้านลือกันน้ำอีปูนี่ล่ะขน้อย ลูกหลานก็ขอเพิ่งนี่ล่ะ นอกจากนี้ก็บ่มีวันเพิ่งแล้ว หูบ่แจ้งตาบ่ใส ปูญาเพิ่นหูแจ้งตาใส โปรดลูกโปรดหลานตัว
อ่า
สิบบ้านซาหาบ้านลือตัว พ่อปู่ศรีสุโธ
ปู่เคยให้โชคให้มาด้วยเนาะครับแม่
จ้าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเฮานี่ดัว
หืม โอ้นี่
นี่ล่ะซื้อเพิ่นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา
อ๋อ
แม่นอยู่นี่
วัด
แต่มาอยู่เริ่มแรกไม่พ่อยังหิน
อืม
เพิ่นมาฝันเจียว เราจะได้บ้านเราอยู่นี่
ครับ
เราว่า บ้านเราอยู่นี่แต่ใดมาตั้งแต่พกพุ่นวันนี้พ่อยังหินเราว่าคันอยากให้ได้ให้ถือเลขเราถือเลขเราก็เลยมาเฮ็ดให้พ่อยังหิน
ครับ อืม
ไปเป็นศาลเราอยู่เสาสมื่น
นะครับท่านผู้ชมมารอลุ้นกัน
ตะกี้มันบ่มีสารมีปลูกอยู่พ่อใหญ่นี่เป็นผู้รักษานี่
อืมพ่อใหญ่ปู่ฤาษีเฮาเนี่ยผู้รักษาเนาะ
เอ อผู้รักษาเลี้ยงเราก็เลี้ยงทุกปีทุกปี
ไปปีตูบอยู่หัน
อืม
ตูบอยู่
เขาเป็นป้าเป็นลุงเราก็มาอยู่นี่เราอยู่พี่จะกี่เออเราอยู่วางพี่
บอกว่า เขาให้เฮ็ดบอกหันนั่น เขาให้เฮ็ดนั่นให้หันหน้าเฉียงออกโคกก็เลยมัน
อืม อืม
ทีมันนั่นนี่ก็เลยง่ายมันหนี
อืม
มันไถหนีแล้วก็เลยยับไปพุ่น
แล้วเอา เราเลี้ยงทุกปีพ่อใหญ่นี่
นี่
ถือเรื่อยให้
พอยังเห็นแล้วถือเรียกแล้วได้มายกสลาให้พ่อปู่ศรีโสกับแม่ย่าปทุมมาอยู่นี่
เราถือหลายมันได้เนาะยาย
จากว่าเราถือหน่อยถือหลายไปไหนกัน
คือแล้วก็ว่าให้คือเราก็ให้คือเก่าอืม
เออเราเฮ็ดคือเก่าบัดนี้กะว่าสิเฮ็ดอันนี้ท่านผู้นี้กับแปะผู้นั้นกับแปะไปจังซี่นะล่ะ เออเออหอยปีกหอยหางเพิ่นไป
ผู้นั้นก็ร้อยผู้นี้ก็ยี่สิบผู้นั้นก็สามสิบไปสักที
เออ
หวานคุ้ม
ผู้มีหลายก็ออกหลาย รุ่นก่อตั้ง
ไก่เขาก็อันนี้เนาะ
เพิ่นว่ากว้าง พ่อปู่แม่ยายเอ้ย
ร้านนี่แม่มาแต่ไกล
อืมบ่มาจะไกลโผดลูกโผดหลาน
มาแต่ไกลโผดลูกโผดหลานเด้อ
เนี่ย
บุกบันมาหาเนี่ยแบบ
อืม
เพิงใบบุญบารมี เอ้ยพ่อปู่เอ้ย ยายเอ้ย
มันมีต้นไม้ก็ออกมาต้นไม้ก็มีก็
ตะกี้อี อีอีหยังก็อี
ไม่ใช่หัวก็ก็ได้น้ำปลาเถอะ
อีหวดเพิ่นไห้นั่นละว่ามีหวดเนี่ยอีหวดคอแล้วมันก็ไปลูบพวกไม้ มันก็เลยได้นะ
มาเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งครับท่านผู้ชม นะครับเลขหนึ่งมาแล้วเด้อเลขหนึ่งมาแล้วโอ้หนึ่งอีหลี
หนึ่งกับหยังเด้อปู่เอ้ยต้องเอาแนวมาให้ลูกให้หลานเด้อ
ครับ ครับหนึ่งมาแล้วครับท่านผู้ชม หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อนะครับผมรอมึงอีกตัวต่อไปเนาะสิเป็นตัวใด
รอรอตัวต่อไป
ครับผม
อยู่พญาตองรับเพ่งอยู่
ตาบดี
เลขหยัง
โอ้ยแกก็ว่า
เจ็ดไปถึง้
พ่อปู่เอ ยลูกหลานลูกหลานมิแต่ผู้ปึกกันหลินได้นี่ เป็นยังไงกับปูออกมาตัวเก่งๆเด้อ ลูกหลานที่ขอเพิ่งใบบุญบารมีเด้อปู่ เฮ็ดแบบนี้บ่เห็นเด้อบ่ฮู้ดอกมันปึกคนหน่อย อยู่มาแต่พระใดก็ปึกแต่พระใดนั่นล่ะ แต่พัดปูมาอยู่นี่ก็ปึกคือเก่านั่นล่ะพ่อปู่
บอกแกล้งๆมาหลดเนาะ
จ้าบอกแก่งๆมาโลดเด้อพ่อปู่เอ้ย
เอาพอพอว่าตัวใด
ว่าเก่า
เก้า อ้าวมาลุ้นกันเด้อพอว่าตัวที่สองสิเป็นเก้าแล้วครับท่านผู้ชม นะครับผมถูกถูก
เก่าครับครับ
เก้าบ่เก้าบ่ เขาบ่เก้ากับสองแล้วเด้อนี่ครับขาดมาแล้วนี่
นี่
เขาบ่เก้ากับสองแล้วครับ
ยังว่า
นั่นนั่น
เขาบ่เก้ากับสองแล้วครับท่านผู้ชม เอาสิเป็นสามแล้วพี่น้อง
สามอีหลี
สามเลยจะสามเลย
สามสามบาทที่นี่
อืม
อืมถึงงาม
สามแล้วแม่สามแล้ว หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันสามครับผมยืนยันเด้อครับเด้อสามสาม เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับท่านผู้ชมลุ้นตัวที่สามกันเด้อครับ
เห็นคักเวทผิด
อย่างงาม เลขสาม
แกงเลือดจึงปึงแต่ออกหน่อย
แต่
โอ้ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นะ อืม
สามอย่างงามมันละ
เห็นบ่สามบักอย่างงามเลย เออเออนั่น
อืม เว้ย
อ่ะหนึ่งสามเนาะ
หนึ่งสามมันก็ขับเลย
แมน
หนึ่งกับสามมาแล้ว
อย่างงาม
สามคักๆเอารุ่นตัวที่สามเฮาพ่อปู่เอ้ยแม่ย่าเอ้ย
เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเจ็ดสามก็ได้เนาะหนึ่งสามก็ได้ งามงามงามครับท่านผู้ชม
งามค่ะเรียบหนึ่งบ่ะมันเข้ามาพี่งามงามสามนี่ยกโป้เลย
งามบ่คุณแม่
มันมีเพี้ยนแล้ว
บัว
มองกล้องเลยละ
พ่อปันว่า สุกสุก นะปู่ลูกสิรุ่น เด้อ
เจ็ดบ่
เจ็ด
เจ็ดบ่
บ่บ่
เจ็ด
ฮะ
เจ็ดบ่พอ
เจ็ดว่าเจ็ด หัวมันเจ็ดละ
เอาเอา
เจ็ดละ
รุ่นรุ่น
เอ๊ะเจ็ดคือมาดีเจ็ดคือขยันแท้เนาะไปใส่มาใส่เนาะ
เงาะ
เจ็ด
เจ็ดบ่
เจ็ดเจ็ด
เก็บมาสามงวดเลย
มันจังไดโอ้ยแนวข่าวๆก็ว่าเจ็ดคักๆแล้วครับ
อืม
เจ็ด
แม่นครับเลย
เจ็ดละเจ็ด
แม่นบ่
แม่น
ละ
โอ้ยแน่แน่นอนเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
เห็นแต่หัวมันขึ้นแล้วก็หู
เจ็ดสาม
เดี๋ยวให้ให้ให้
หนึ่งสาม
หนึ่งสามเจ็ด
ให้เพิ่นลุงลุงคักๆก่อนโอ้ยเพิ่น
หนึ่งหนึ่งสาม
ขึ้นดีๆคักๆ
หนึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน เจ็ดสามสามหนึ่ง
เอาตีตรงๆกันก็คือหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดตรงตรง
แล้วก็แล้วก็
หนึ่งสามเจ็ดว่า
แล้วก็
เจ็ดสามหนึ่งเลย
เจ็ดสามเจ็ด นี่นะมันได้แค่นี้
ครับ
นั่นเจ็ดนี่
เอาไปน้ำจิต
งาม
งามดอก
ครับงามแล้ว
งาม
ถือใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นโทษ
ถูกใจถูกใจ
ครับ ปู่ฤาษีเฝ้าป่าช้าทูบขอกับพ่อปู่
บ่มี บ่มีขาด
อ่ะ
ปู่ยังก็
บ่มีขาด
ปูที่สุโธแม่
ปู่ศรีสุโธ
คุยกันอยู่นี่ฝนปีนั้นดีครับ คุณเรื่องแล้วมาตุนอยู่หันโอ้ย ตุนในบ้านไม่ได้เนาะผู้ผานอนในโพนกลางโคกมัน
ยืนยันนะครับเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
หนึ่งเจ็ดสาม คน
นะครับหนึ่งสามเจ็ดนะครับ
แมน
ชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะ
แมน
ครับผมหนึ่งสามเจ็ด
ชัดเจนเลย
นี่สวยงามมากเลยนี่
หนึ่งสามเจ็ด
มากบ่แม่
มัก
ครับหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเนาะ
เลขสามกับเลขเจ็ดนี่ ว้า
หนึ่งสามสามหนึ่งนี่ก็สวยอยู่ได้แม่
แมน
ครับ
หนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามมันจะใส่เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกัน
แมน
ครับ สองตัวก็ตีไปหนึ่งสาม
เออชื่อเป็นก็ได้เด้เนาะ
สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ชื่อเป็นก็ได้เด้อ
ชื่อเป็นก็ได้
หนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดสามเจ็ดนะครับผม